ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Anna Channel นะคะ คือว่าเพิ่งตื่น ผมก็เลยยุ่งยุ่งฟูฟูนะคะ แล้วก็แม่มาพบลูกนกเพิ่งเกิดไม่มีขนเลย ไปดูกันนะคะว่าแบบ เป็นยังไงแล้วเราจะช่วยเขาได้ไหม นี่ทุกคนเนี่ย ลูกนกเพิ่งเกิดเลยอ่ะ โอ้ ดูดิ ทุกคน มาหินข้าว เนี่ย สงสารอะ ดูดิทุกคนมันเพิ่งเกิดเลยอะ ไม่มีขนเลยอะ แล้วแบบ หิวข้าวแน่ เนี่ยดูสิ หิวข้าว ตายังไม่ลืมเลยอะทุกคนดูดิ หิวข้าวได้ยินเสียงคงคิดว่าแอนเป็นแม่หรือเปล่า เอาข้าวมาให้กิน จริงๆไม่ใช่ สงสารมากทุกคน ไปอ่านมาเขาบอกว่า กินข้าวไม่ได้เดี๋ยวท้องอืดต้องเอาแบบพวกอาหารนก อาหาร นกเอี้ยงอะไรอย่างเงี้ยให้กิน สงสารนะเอาไงดี ดูสิ แม่มันก็คลอดแล้วไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงดีหนอ ร่างนี่แบบโอ้โห เพิ่งเกิดอะ เห็นแบบ เส้นประสาทข้างในเลยนะเนี่ย ตายังไม่เกิดเลย นี่มันไอ้นี่นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรอะ วงจรชีวิตนกน้อย เพิ่งเกิด เนี่ย โอ้ ดูดิ พยายามจะเอาหัวขึ้นมาดู น่าสงสารอ่ะ